Hello everybody, how are you today? I'm fine, thank you. And you? สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนพบกันอีกแล้วค่ะกับคุณครูอัญชลีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อเนื่องในเนื้อหาของ daily routine เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะว่า daily routine คือกิจวัตรประจำวัน เราเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันไปหลายคำเลยใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อเนื่องนะคะในการนำ daily routine นะคะคำศัพท์ต่างๆ มาพูดเป็นประโยคนะคะ ซึ่งประโยคที่จะใช้พูดสำหรับการพูดถึง daily routine นะคะ กิจวัตรประจำวัน ก็จะมีชื่อเรียกว่า present simple tense ค่ะ การพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั่นเองค่ะเด็กๆ โดย present simple tense นะคะจะสามารถใช้ได้อยู่ สาม แบบค่ะ แบบที่ หนึ่ง คือใช้พูดถึงความเป็นจริงในชีวิตประจำวัน หรือความเป็นจริงตามธรรมชาตินะคะ สอง พูดถึงเหตุการณ์ที่เป็นนิสัยหรือการกระทำซ้ำๆบ่อยๆ เป็นประจำทุกวัน ก็คือกิจวัตรนั่นเองนะคะ หรือ สาม ค่ะ ใช้เพื่อบอกคำแนะนำหรือใช้บอกทิศทางนะคะ Present simple tense จะมีโครงสร้างหลักๆเลยคือประธานตามด้วยกิริยา แล้วก็ตามด้วยกรรมนะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่ากิริยานะคะเขาจะมีวงเล็บให้ด้วยว่าเติม s หรือ es ซึ่งกริยาของเราจะเติม s หรือ es นั้นจะขึ้นอยู่กับ subject verb agreement ค่ะ ก็คือกิริยาจะผันตามประธานของประโยค เดี๋ยวเราไปดูการขยายความเพิ่มเติมนะคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ มีหนึ่งเดียว อันเดียว เช่น he she it a boy an ant กิริยาที่ตามมานะคะ ก็จะเติม s หรือ es ค่ะ แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์นะคะ กิริยาก็ไม่ต้องทำอะไรให้คงรูปเดิมได้นะคะคำประธานที่เป็นกลุ่มของพหูพจน์ก็จะยกตัวอย่างเช่น you we they two boys the cat cat เติม s ก็แปลว่าหลายตัวเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้คุณครูมีคำถามค่ะเด็กๆคำว่า I I ที่แปลว่าฉันเนี่ยค่ะ จัดอยู่ในหมวดหมู่ใด I นะคะจะจัดอยู่ในกลุ่มเดียวของประธานพหูพจน์นะคะ เป็นคำพิเศษ มีคนเดียวก็จริง แต่ถ้ากิริยาที่ตามหลัง I ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ให้คงรูปเดิมค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะเด็กๆ I teach English subject I คุณครูเองนะคะ ฉันสอนภาษาอังกฤษ teach ตัวนี้แปลว่าสอนค่ะ ตามด้วย I ก็เลยคงรูปเดิมไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ หรือมาดูอีกหนึ่งประโยคค่ะ you นักเรียนเลย study English on Tuesday นักเรียนนะคะ พวกคุณ เรียนภาษาอังกฤษทุกวันอังคารนะคะ เป็นเรื่องจริงเลยตารางภาษาอังกฤษของคุณครูอยู่วันอังคารนะคะ ก็เลยเรียนภาษาอังกฤษทุกวันอังคารเป็นเรื่องจริงนะคะ ในปัจจุบันนี้ด้วย เรามาดูกลุ่มประโยคตัวอย่างที่ประธานเป็นคนเดียวกันค่ะ The sun rises in the east. พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกคำว่า rise นะคะ ปกติมันจะอยู่แค่นี้ค่ะ R I S E rise แปลว่าขึ้นนะคะ แต่เนื่องด้วยว่าพระอาทิตย์มีแค่หนึ่งดวง ประธานมีอันเดียว คำกริยาที่ตามมาเลยเติม s ด้วยนะคะเลยกลายเป็น rise นะคะ หรืออีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ Teacher อ้อม drinks coffee every day. คุณครูอ้อมดื่มกาแฟทุกวัน คุณครูอ้อมมีหนึ่งคนค่ะ ดังนั้น drink ค่ะ D R I N K ก็เลยเติม s นะคะ เพราะว่าคุณครูอ้อมมีคนเดียวนะคะ ประธานหนึ่งคนกิริยาเติม s นะคะเด็กๆ ทีนี้เราจะทราบได้อย่างไรว่ากิริยาตัวไหนเติม s ตัวไหนเติม es เขามีหลักอยู่นะคะ ให้นักเรียนศึกษากันนะคะ ไปดูหลักข้อที่หนึ่งค่ะ หลักการเติม s es ท้ายคำกริยาเมื่อประธานเป็นเอกพจน์นะคะ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ กริยาทั่วไปเติม s ได้ทันที คุณครูยกตัวอย่างให้ eat กินนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมพงษ์เด็กผู้ชายในรูปนี้ชื่อสมพงษ์นะคะ สมพงษ์ eats pizza สมพงษ์มีคนเดียว eat ก็เลยต้องเติม s นะคะ สมพงษ์กินพิซซ่าอยู่นะคะ แบบที่สองค่ะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์มีคนเดียวและกิริยาที่ตามมาลงท้ายด้วยคำตัวเหล่านี้ค่ะ S W S C H S H O X Z ให้เราเติม es ต่อท้ายกิริยานั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า go ค่ะ go ไปลงท้ายด้วย o นะคะ ถ้าประธานมีคนเดียวก็เติม es หรือคำว่า watch ค่ะ เมื่อวานเราเรียนไปใช่ไหมคะ watch T V ถ้าประธานมีหนึ่งคนนะคะ watch ก็ต้องเติม es ค่ะ เพราะว่า watch ลงท้ายด้วย ch นะคะ ดูตัวอย่างค่ะ Bam goes to school Bam มีอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ ไปโรงเรียน go ก็เลยเติม es ค่ะเด็กๆ ข้อที่สามค่ะ ถ้าคำกริยานั้นลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็น i ก่อนค่ะ แล้วค่อยเติม es เช่นคำว่า fly ที่แปลว่าบินนะคะ ตัวอย่างในรูปเลยค่ะ A bird flies in the sky. นกบินอยู่ในท้องฟ้า นกมีตัวเดียวนะคะ a bird นะคะ fly ก็เลยเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นั่นเองค่ะ แต่มีหมายเหตุนิดนึงค่ะ ถ้า กริยาตัวนั้นลงท้ายด้วย y ก็จริง แต่หน้า y ค่ะ เป็นสระ เช่น a e I o u นะคะ เราไม่ต้องเปลี่ยน y แล้วค่ะเด็กๆ เติม s ได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า play ค่ะ p l a y ลงท้ายด้วย y ก็จริง แต่ว่าหน้า y เป็นสระนะคะ เป็นตัว a ก็เลยเติม s ได้เลยนะคะ ถ้าประธานมีคนเดียวนะคะ Peter plays on the phone. Peter เล่นโทรศัพท์อยู่นั่นเองค่ะ มาทบทวนกันนะคะ โครงสร้างของ present simple tense ค่ะ ประธานตามด้วยกริยาที่เติม s หรือ es เมื่อประธานมีหนึ่งเดียวอันเดียวนะคะ ตามด้วย object ก็คือกรรมค่ะ มาดูประโยคตัวอย่าง ฝึกฝนเพิ่มเติมไปพร้อมๆกันค่ะ Tony dot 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 to school on foot. โทนี่ไปโรงเรียนด้วยการเดินนะคะ โทนี่มีหนึ่งคนใช่ไหมคะเด็กๆ ดังนั้นกริยาที่ลงท้ายด้วย o ก็เลยต้องเติม es Tony goes to school on foot. มาลองดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างค่ะ They like hamburgers. พวกเขามีอยู่หลายคนนะคะ like ตัวนี้ก็เลยไม่ต้องเติมอะไรนะคะ กิจกรรมวันนี้ค่ะเด็กๆ activity times กิจกรรมวันนี้จะอยู่ในหนังสือเรียนนะคะ หนังสือเรียนของพวกเราเลยเล่มสีแดงนะคะ ไปเปิดที่หน้า แปดสิบเจ็ด ค่ะ กิจกรรมนี้เขาให้ทำอะไรบ้างเอ่ยเด็กๆ เขาให้เติมประโยคให้สมบูรณ์โดยใช้คำในวงเล็บ เขียนในช่องว่างให้ถูกต้องตาม present simple tense นะคะ ก็คือคำในวงเล็บจะเป็นกริยาค่ะ เป็น verb หมดเลยนะคะ ให้เราเติมลงไปให้ถูกต้องตามหลัก present simple tense นั่นก็คือประธานคนเดียว กริยาเติม s หรือ es นะคะ ถ้าประธานหลายคนกริยาก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่งค่ะ Mister Jones is a teacher. Mister Jones เป็นคุณครู He dot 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 English. เขาจุดจุดจุดภาษาอังกฤษ ในวงเล็บเขาให้คำว่า teach นะคะ แปลว่าสอนมา teach ลงท้ายด้วย ch ค่ะเด็กๆ อ่าดังนั้น he มีเขาคนเดียว กริยาต้องเติม s หรือ es กริยาลงท้ายด้วย ch ต้องเติม es นะคะ ดังนั้นในวงเล็บข้อที่หนึ่งก็จะได้ t e a c h e s ค่ะ ข้อที่เหลือนักเรียนก็ทบทวนเนื้อหานะคะ แล้วก็เติมลงไปให้เรียบร้อยนะคะ กิจกรรมมีแค่ข้อเดียวค่ะ ข้อ C ใหญ่นะคะ มีอยู่ สิบ ข้อย่อยนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งลงในอัลบั้มไลน์ห้องได้เลยค่ะ คุณครูมีสรุป การเติม s es เมื่อประธานเป็นเอกพจน์ให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ นักเรียนสามารถมาดูทบทวนย้อนหลังได้นะคะ แล้วคุณครูจะรอชมผลงานนักเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ See you again later. Bye.